สวัสดีครับพี่น้องชาวรถพ่วงรถบรรทุก เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเฮ็ดวิธีการยกหัวเก๋งของรถ ยู ดี คันนี้ครับหลายท่านอาจสิบ่ฮู้จักเนาะครับวิธีการยกหัวเก๋ง รถ UD สามสามศูนย์คันนี้เขายกแบบใดครับ มาเพราะว่ามันมีอุปกรณ์ซ่อนอยู่ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับอันดับแรกเลยครับ เปิดไอ้ กระจังหน้าก่อนครับนี่หรือว่ากระโปรงหน้าแล้วแต่สิเอื้อนเนาะ นี่เปิดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งข้างหน้ากันครับ อ่าปลดล็อกแล้วยกขึ้นครับ นี่คืออุปกรณ์ในการยกหัวเก๋งครับนี่ นี่อันหนึงครับมันซ่อนอยู่หม่องนี่ มาเลยครับมาฟังด้านซ้ายของคนขับ เดี๋ยวยังมีอุปกรณ์อีกอันหนึง อุปกรณ์อีกอันหนึ่งก็คือแป๊บตัวนี้แหละครับเอาไปโยกครับ เดี๋ยวผมสิยกให้เบิ่งเล็กหน่อยนะครับเพราะว่ามีของอยู่หน้ารถยกสุดบ่ได้ครับ นี่ นี่คือขั้นตอนการยกครับ บางคนเบิ่งแล้วอาจสิบ่เข้าใจครับ เดี๋ยวมาอธิบายกันเลย ตัวนี้คือ ตัวปิดเปิดน้ำมันครับปิดเปิดน้ำมันคาดว่าน่าจะเป็นน้ำมันไฮดรอลิกครับเพราะว่าใส่ คล้ายๆระบบคล้ายๆแม่แรงครับเพราะว่าโยกเอา เดี๋ยว โยกบันไดขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับ นี่หัวตัวนี้ใส่ละเห็นบ่ นี่ หัวตัวนี้มันจะเป็น นี่มันจะเป็นแสกอยู่ครับนี่ เห็นบ่เนาะ นี่ เสียบเข้านี้เลยครับ หมุนไปทางขวาครับ หมุนให้จนให้จนสุดเด้อครับเห็นบ่ สุดแล้ว เอาด้านนี้ครับ ด้านที่เป็นบล็อกนี่ครับเสียบเข้านี้ครับ มันจะมีแกนอยู่ข้างในครับ นี่ แค่นี้แหละครับ เหล็กเสียบใส่ครับ ประมาณนี้แล้วก็โยกครับ โยกไปเรื่อยครับจนหัวเก๋งขึ้นครับ หัวเก๋งเริ่มขยับแล้วครับ ถ้าใจดีก็เอาเหล็กเพิ่มอีกเป็นสองท่อนครับมันยังทดแรงเขาครับ เดี๋ยว อ่ะโยกขึ้นแล้วครับ ผมยกขึ้นพ่อให้เบิ่งซื่อๆได้ครับเพราะว่ามันยกสุดบ่ได้ครับ ประมาณนี้แหละครับ ถ้าอยากให้โยกขึ้นสุดเนาะก็ โยกตัวนี้โยกไปเรื่อยๆจนสุดหมดแล้วครับ เดี๋ยวเบิ่งวิธีการเอาลงครับ วิธีการเอาลงถอดตัวนี้ออกมาครับ หมุนไอ้ตัวนี้กลับคืนครับนี่ นี่หมุนมาฟังไปครับ นี่มันจะมีหัวตัวนี้ล็อกอยู่ครับหมุนกลับมาฝั่งนี้มันสุด เวลาเอาลงก็ได้โยกขึ้นคือเอาเลยครับแต่ว่า มันสิบ่หนักคือตอนโยกขึ้นครับ เดี๋ยวโยกลงเลยครับ ลงแล้ว เวลาลงโยกง่ายเนี่ยครับ ประมาณนี้แหละครับวิธียกหัวเก๋งของรถยูดี นี่สามสามศูนย์คันนี้ครับ แต่ว่ารุ่นสามห้าศูนย์ที่ ตัวมาหลังรุ่นนี่มันจะเป็น โยกตัวนี้ก็ได้แล้วก็มี สวิตช์ไฟฟ้าอยู่ประมาณแถวนี้ละ ใส่กดเอาก็ได้ครับเอาคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ